ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้ โอ้โห
รวย
เป็นล้าน
โอ้ยห้าร้อย
โคตร เป็นล้านอ่ะพี่ใช้ได้ยันชาติหน้า
ตรงนี้ไม่มีอะไรนอกจากฟ้าผ่าหรือว่าตอนนั้นมันฝนตกวะ
อืม ฝนมันตกฝนมันตกเพื่อน
อ้าว
อืมว่า
มันจะเป็นคนถืออาวุธแทนไหม
เอาเหรอได้ได้ได้หนักเหรอ
ไม่ไม่
ก็ โอ้กูลืมชาร์จไฟฉายไอ้เหี้ย
แล้ว map นี้ map อย่างใหญ่ฮะ
เฮ้ยแต่มึงลืมชาอีกแล้ว
แบบนี้ไอ้ไอ้พวกนี้มันค่อนข้างเยอะ
ไอ้ด้านด้านข้างมันจะมีของดอกครับ
ไอ้มอนกูเจอของที่มึงถูกใจแล้วเอาไปเลย
เชี่ยโว้โอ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 กูได้ของดีว่ะไอ้สัสจบแล้วไอ้เหี้ย
เล่นได้เลยปะ
โอ้ยหุ่นยนต์ติดกับกู
ไม่ได้ไม่ได้ ของ
เพราะหุ่นยนต์ปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
ไม่ได้
กูโคตรเกลียดหุ่นยนต์เลย
เอาเอาของไปเก็บก่อนมะเดี๋ยวมัน
แล้วแต่เลย แต่มึงมีไฟฉายนะเพื่อน
กูของโคตรเยอะเลยกูแน่นมากเลย
อ่าข้ามไป ข้าม
เฮ้ยให้ให้เจ๊กลับไหมให้เจ๊กลับไหมแล้วมึงอยู่
เอาของไปเก็บดิเอาของไปกูเต็มแล้วกูเต็มสี่เลย
อ่าอ่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเก็บเดี๋ยวกูกลับให้เดี๋ยวกูให้
เนี่ยเนี่ยเอาเอา
อ่ะ
เจ็ดเจ็ดมาของ
ไอ้เจ๊เอาไฟฉายด้วย เอาไฟฉาย
มามาของมา
เอาไป
โอเค
เชี่ยกูกูเก็บของเอาจอยเกมเจ็คเก็ตกูไปก่อน
ไอ้แปมไปไหนอะ
เอ้ยเสียงแม่งตัดเลยไอ้แปมไปลืมชาร์จแบตไอ้เหี้ย
อ๋อตัน
อีกแล้ว ไอ้แปมลืมชาร์จแบตอีกแล้ว
เก็บ stamina ไว้ฮะ เดี๋ยวนี้ เอส ซี พี สี่ตัวนอนๆ ปืน
มันยังไม่เจอนี่เลยนะพ่อบ้านเฮ้ยปืน
ปืน ปืนปืนเป่าผมอะ
ปืนเหี้ยอะไรแบบคุกแบบผมไอ้สัตว์
ปืนกับปืนเป่า
เฮ้ยมันสัตว์เจ็ดลองกดใช้ป่ะ
ใช้ดูดินะ เฮ้ยแห้งแล้วกูบอกเลยแห้งแล้ว
แพ้ได้โอ้โห
เดี๋ยวกูขอไปเก็บให้นะ
มันเอาไว้เป่าสลามปะ
อ่า
แบบสลามเป่าทีสลามบินอะ
ไม่ไม่รู้ฮะมันเป่าได้ด้วยเหรอ ไม่ว่าสลามอุ่นนี่เหี้ย
ก็สลามมันเป็นน้ำไงเอาอันนี้เป่าทีแบบไอ้นี่เลย
แต่สลามไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี่มันได้ยินเสียงเลย
ระเบิดระเบิด
ระเบิด
อุ้ยระเบิดนะ ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ตรงนี้เหรอ ร้ายมาก
โอ้ยตันใครสร้างบันไดอย่างงี้วะ
ผิดหวังไว้
ใครสอนสร้างบันไดแบบนี้
ไปได้ปะไม่ได้
ไม่ได้ตัน สวัสดีครับ โอ้ยแหวน
โอ้มัน มันล่อไฟไว้
อุ้ยนาฬิกาติ๊กตอก
เฮ้ยเก็บได้ครับ
กูเต็มแล้วกูเต็มแล้วเอามึงมึงถืออันนึง
มามามาให้ดู
ปืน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 
โอ้ได้ประคบอีกแล้ว
กลับ
ก็ถือแต่อาวุธแต่ยังไม่เจอมอนเลยนะ
มันยังไม่มาไง มันมันอ่อนให้ มันอ่อนให้ก่อนมันอ่อนให้ก่อนดูอยู่มันเพิ่งเที่ยงไง
เออ เราไปเก็บของแล้วเราก็กลับมาปะ
ใช่ไม่งั้นมันไม่คุ้ม
อากาศคุ้ม
เพราะเพราะเพราะด่านนี้มันเป็นพันอะประมาณพันห้า
ไม่ถอยมาแล้วปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มาเก็บของเฉย
โอเค
ของกูเหลืออีกตั้งเยอะแยะที่กู
เอาป้ายใครมาทิ้งป้ายไหมเนี่ยเฮ้ย
เอาไปป้ายมันมันหนัก
เอาไปเก็บแล้วกัน
เออเดี๋ยวค่อยเก็บป้ายมันหนัก
โอ้ยอ้วนนะ
สวัสดีครับ กลับแล้วเหรอ
กูทิ้งป้ายไว้ระหว่างทางไหนไม่ไม่ไม่ของมันหนักเฉยเอาเอาป้ายมาด้วยเหรอ
เอาถือ ถือ ถือป้ายมาด้วยนะ
ของอยู่นู่นใช่ปะ
ไม่ไม่ยังไม่มีเออมาไปละ
อะไรนะ
เนี่ยว้าวเข้าไปใส่มอนแม่งเลยกูพร้อมแล้ว
อ๋อจะวับใส่แล้วใช่ปะ
ไม่ก็คือเดี๋ยวเรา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 จะกลับไปอีกไงป้ายอะกะ
อ๋อ
โยนไว้ตรงนั้นเพราะว่าจะกลับไปอีกเพราะว่ามันหนัก
โอเคโอเค
ไปแล้วกูจะวาร์ปเข้านะมีใครเอากูไฟฉายไปไหมเอาไฟฉายไปกูจะวาร์ปใส่ไปแล้ว
อ่าเฮียน้อง
โอเค
มีใครไปไหม
พวกมึงถือเลยก็ได้เดี๋ยวถือเองน้อง
อ่าเดี๋ยวไปแค่คนเดียวพอไหมเดี๋ยวมันนี่
ไปไหมน้อง ไปไหมน้อง
คนเดียวดีกว่า
เฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วยกูอยากไปด้วย
อ่า
อ่ะไปไปไป
ว่ะอยากเจอมัน
อ่าก็มา
ไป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 ไอไอเก็บยังไม่จ่ายเก็บไว้อัน
มาเลย
เจอกันเพื่อน
Goodbye
เจอกัน
ไอ้แปม ไอ้แปม
แต่ว่า
ไอ้แปม แปม
เจ็ด
มานี่มานี่มึงมึงเห็นมึงเห็นห้องเห็นห้องครัวปะ
เจ็ด
ของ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 
เห็นละ
exit นี่ไง
เฮ้ย
นี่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 ถ้วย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 
สนิก ไปไหนวะ
แล้วหนึ่งกูขนอีกชิ้นก่อนกูหาขนอีกชิ้นหนึ่งก่อน เอานี่ไงเจอแล้วไปเลยถอยเลย นี่ไง exit นี่ไงกูจำได้นะมันมี exit อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปอีกทางนึง
เราไปทางไหน
ขึ้นมาน้อง
แล้ว
มึงมีกี่ชิ้นน่ะ
สอง
งั้นมึงก็ไปมึงเอามึงเอาไปชิ้นหนึ่ง
ไปเห็นเมีย
มึงเอาไปชิ้นหนึ่ง
สามพันโล
เพราะเพราะเพราะในตัวกูมีสาม สายอะอยู่ไหนวะ
ไปเมียนเดียวอ่ะ
โอ้หลง
เนี่ยนะเดิม
โอ้หลงว่ะ
มันเดินขึ้นเปล่าวะ
ไม่เลย อันนี้ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วต้นไม้ <laughs> นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แบบ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นไม่เห็น
นี่ไงไฟข้างหน้าเนี่ย
แต่เห็นรอยเท้าเห็นรอยเท้าเออตามไป
เออมีไฟอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ตามไปตามไป
ตัวไอ้แปมยักษ์มา แอบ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 หลังเสาอะโอ้แม่เย็ด
เด็กอยู่
เรียบร้อยกอบกอบไอ้
แย่
ไอ้เหี้ยผีเด็ก
เหี้ยกอบ
แล้วแม่
วะ
กอบ
งเอ้ยเซอร์ไพรส์ชิบหาย
อ้าวล่วง
กอบไอ้เหี้ยกูวิ่งมาแม่ง
เหี้ยทำกูเจอผีเด็กไอ้เหี้ยเอ้ย
ตึกตึกตึก
ไอ้เชี่ยต้องกลับเลยว่ะถ้าเจอผีเงี้ย
ตึกอะ
ไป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 เพื่อนก่อน
กูว่าไม่น่ารอดวะสองคนนี้ก็ไม่รอดเหมือนกัน
ไม่แต่เพื่อนอะไร
เออ
โหวตไหมเจ็ดเอาโหวตไหมเพื่อน
นึง
ไม่ต้องโหวต
เพื่อน
มัน
ไม่ต้องโหวต
มันแยกไปอยู่ห้องไหนก็ไม่รู้
ถือ ไปไปดูต่อเถอะไม่เป็นไรช่างมันหาหาเพื่อนก่อน
เพื่อนมึงตายไปแล้วไอ้โดนแดกไปแล้วด้วย
หรอมึงมึงได้ยินเปล่า
รอ
เฮ้ย
เสียงเลยเต็มหมดเลย
ไอ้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 
แฮกเกอร์แฮกเกอร์แฮกเกอร์ อย่างนี้แฮกเกอร์
เหี้ยผีเด็ก
ตุ๊กตาตุ๊กตา
เหี้ยผีเด็ก แม่งเอ้ย
ไอมอนไอมอนเจอผีเด็กไอมอนติดโหมดพารานอย
โผล่ไม่หยุดเลยแม่งโผล่แบบตามแบบขอบขอบขอบประตูอะโคตรเด็กเหี้ยเลย
เราต้องโหวตแล้วเจ็ดต้องให้มันออกมา
เชี่ย
ไอมันอยู่ต่อไป
มองนิดนึงแล้วก็หัน
มืดพี่มืด เฮ้ยมันไต่แล้วไอ้เหี้ย
เรียบร้อยคอหลุด
ไอ้เหี้ยทำไป
เรียบร้อย
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่ายินดีต้อนรับสู่โลกความตาย
อ้าว
เอาคอหลุด
ไอ้สัตว์
ตายห่าแล้วเหรอ
กันหมดเลย
ไล่ตนอ่า
โดนหักคอ
ตายมาแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูเจอยักษ์
เหี้ย
เฮ้ยแย่
ไอ้สัตว์
เพลงไทยไปเจอของ
แล้วสักของหายหมด
ยักษ์มันดักอยู่บ้าน
เยอะมากเลย
เชี่ยมึงกูเจอผีเด็ก
ของหายหมด
ยักษ์มันดักอยู่บ้าน
โดนผีเด็กไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมียักษ์
โอ้ไม่
เหี้ย
ด้วยเหรอ
มีดิ
อย่างนี้ไอ้เหี้ยมียักษ์ด้วย
ก็ใช่แต่กูโดนยักษ์กิน โดนยักษ์กินนี่
โอ้ไอ้สัตว์
แม่งหักกูกูเลยสัตว์ยักษ์อะ
นรกนรกจัด
โอ้โหกูขน
โอ
เชี่ย้
กูขนของมาอย่างเยอะอะประมาณสามร้อยอะอยู่ในตัวกูอะ
กำไรเรียบร้อยโอเค
ไอ้มอนเจอผีเหล็กแต่กูพารานอยเยอะสุดนะเหี้ยอะไรวะ
ของ ของแบบอ้าว
กูโดนผีเด็กอะ
Survivor
เราเอา
เชี่ยโดนผีเด็กแม่งเหี้ยมากมึงเสียงเสียงมันอู้อี้อะ
เอ้า เสียเอ้าเสียของหมดเลย ของหายหมด
ใช่เซฟฟอร์มหมดเลยถ้าเราตายหมด
เฮ้ย
อ้าว
เอาเสียของหมดเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยมาแล้ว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 
ก็คือต้องมีวอกกี้ทอกกี้นั่นเอง
ตัวอะไร
ลุงดำมาว่ะ
ตัวอะไร
ลุงดำมา
พี่มืดพี่มืด
โอ้เรียบร้อย
งำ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 
ไอ้คอ
โดนงานไปแล้วโดนงานไปแล้ว
เออพี่น้องชายพี่มองไม่
ไอ้มอนเอ๊ะเหรอ
เจ็ด
เห็น
ไอ
เจ็ดโดน
ดำ
เจโดนไปแล้ว
แล้วทางอยู่ไหนอะ
ต้อง
ต้องก็ต้องวนไปกัน
ข้างล่าง
ก็ต้องไป
เอาของ
เออเก็บไว้ตัวละ
เก็บไว้กับตัวก็ได้
เฮ้ยใครวะนั่นอ่ะโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยต้องรีบไม่ไม่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แค่ต้องรีบเลยใช่
ไปดิไป
เอฟติด แม่งบังกู
ของ
เฮ้ยเมจิกบอล
มันเอาแล้ววะ
เริ่มมาแล้วว่ะเจ็ด
ต้องทำไงอะ
เอ็กซิสเลยไหมไม่เสี่ยง
ปิดประตูใส่แม่งไง
ไม่ไม่มันมันหนีได้มันวันฮิตคิวออกเลยได้ไหม
ออกเลยออกเลย
ที่หายเพลงเริ่มมันแล้วเจ็ดหาทางออกแล้ว
นี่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 
ทางออกนู่นนู่นออกเลยออกเลยออกเลย เดี๋ยวมันจะเปิดเพลงฟรีเบิร์ดเราจะวิ่งมันเนี่ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ยมีทางนี้ด้วยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยเอ๊ะหาย
ไม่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 นี่นี่ต้องขึ้นตรงนี้ต้องขึ้นตรงนี้
ชันมากเลยแป๊บหนึ่งนะถือของหนัก
ตรงนี้แหละหันซ้าย
โอ้หมอก หมอกจัดมาก
ตรงนี้ที่กูเจอยักษ์
เอาเหรอ ไอ้เจ๊รอหน่อยก็ดี
กูเดินอยู่กูเดินอยู่กูรอเก็บเต็มหน้าไว้วิ่ง
มันมันมันเหมาะ แล้วมันเนี่ยมันไม่เห็นรอยเท้าอ่ะ
กูรอเก็บเต็มหน้าไว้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 วิ่งอยู่ เนี่ยจะเจอต้นเจอต้นไม้แล้วข้างหน้ามันจะมีเสาทางกลับบ้าน
ก็เก็บไว้วิ่งหนียักษ์
เนี่ยเจอละ ตัวอะไรวะ
กูโดนตุ๊กตาโดนกูโดนตุ๊กตาไล่ไอ้เหี้ยรอดละ
ลิง อ๋ออ๋อเสียงไอ้มอนไอ้สัตว์
ไม่รู้ว่า
ไอ้
กูคิดว่าเสียงลิง
ตัวเหี้ยเอาทำไมยานออกอะ
เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอเชี่ยแปมตายแน่เลย
โอ้ไม่นะพระสงฆ์
ไอปัตตพี
โอ้ my god ตก
กูยังเดินไม่ถึง
กำลัง ยัง
ไอ้มอนโดนตุ๊กตาไหนไล่
เอา เอมองอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ย
พวกกูโดนกล่องหันซ้าย
อ่านบทไอ้เจ๊ดีกว่า
อ่ะโคตรเหี้ยเลยเจ๊ลงไปยังอ๋อยังเนี่ยด่าโคตรคุยเลยเจ๊เอาเอาไปฉายไปเจ๊เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ work
มีแล้วไม่เอา
เอาไปแล้ว ได้ปะ เอาเจ๊มีไฟฉายแล้วเอาไฟฉายเกิด
ที่ไปฉาย
เอาไฟฉายเกิดมาหนึ่ง
จะมาเอา
โอ้เดี๋ยวกับดักระวังลงหัวลงหัว ไอ้เจ๊มีไฟฉายแล้วทำไมมีอีกอันหนึ่งวะเนี่ยไม่เป็นไรอยู่
ไปบอกให้เจ๊ผิด
ไอ้กูมีกุญแจสองอันเลยวะ
ตันเหรอตันดีด้วย
อ๋อ
ปืนปืนปืน
ซี
รอบแรกผ่านไป อ๋อยังเหรอยังเหรอ เราไอ้ปืนไหนไอ้แบบเฮ้ยมึงไอ้เหี้ยเดินใส่อย่างงี้เป็นมิมิกเอง
ซี ไม่มีไม่มี
ต้องไปทางกับดัก
ข้างล่างข้างล่างมีปืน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 
เฮ้ยระวังอย่าเหยียบนี่นะอย่าเหยียบนี่นะอย่าเหยียบนี่
ข้างล่างมีปืนระวัง
หาย
อยากอะไร
มึงอย่าเหยียบนี่นะมองเห็นปะเนี่ยปืนอะ
อันไหนอ่าทำไม
นี่นี่เนี่ย มันจะสุ่ม teleport ไปสักที่
อ๋ออ๋อโอเค
ลงกับดัก
โอ้ฟัก
โอ้โหตัน
อ้าวไอ้เจ๊หายอ๋อไปแล้ว
ตัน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 
มันยังไม่ลงรอลง
ไอ้เจ๊เนี่ย
ผมพ่อทางตันอย่ามานะ
อ๋อ รอรอพ่อก่อน
โอเคข้างในไม่มีอะไรจะโอเค
มีไม่มีไปเลยไป
โอ้โหไอ้เจ๊กับกับดักในของคู่กันแต่กับดักไม่เฮี้ยจริงไม่ชอบเลย เอ๊ะมอดมอดมีนะกับดัก
โอ้
โอ้แม่งวางขวางไว้
กับดักมันตามกับดักนั้นเลยแม่งสปอนเฮี้ยมาก
วิโอ้
ปืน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 
อาสิแอม
โอ้โหปืน
ปืนปืนปืนระวังมีปืนนะ ตรงนั้นฝั่งเรามีปูนโอ้นี่เฮี้ยอะไรเนี่ยมีแต่ระเบิดมึงอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห
ช่วยช่วยด้วย
exit ว่ะทางกลับ
สิ เอ๊ะอ๋อระเบิด
ต้องต้องหาถ้ำไม่เจอถ้ำของ
เหี้ย
ถ้ำอ่ะ
แมปนี้ของอยู่ในถ้ำ
มันมีปืนอยู่ข้างหน้า
อ่าอ่า
อยู่หน้าปากทางเข้าเลย
โอ้ย กับดักกูเกลียดกับดักเสียบหัว
เนี่ยเนี่ยมึงเดินไปแล้วมึงหันขวามึงเจอเลย ถ้ำอ่ะ
คุณว่าน้อง
ต้องคุยเลย
เดินไปหันขวามึงเจอถ้ำเลย
ไอ้เหี้ย ตัวแบบมึงสว่างกว่าแสงไฟกูอีก
เออใช่ตัวแบบ
เนี่ยมึงเห็นถ้ำปะ
โอ้ดี
เออ
เดินไปข้างหน้ามึง
ค่ะ
ต้องต้องเข้าทางนี้ว่ะต้องเข้าทางนี้ว่ะ
เห็นถ้ำเลย
สันและเสียงอย่างงูเลย
ไอ้เนี่ยมึงเห็นถ้ำปะ
มีปืนว่ะ
มีปืน โอ้ยเหี้ยแม่งจุดจุดสปาอย่างเหี้ย
โอ้ น้องไปไงอะ
เนี่ยมึงเห็นถ้ำปะ
โอ้แล้วปืนอย่างเยอะเลยกลับบ้านเลยไหมเฮียกลับบ้านเลยไหม
น้องโอ้ปืนสองอันเลยน้อง
ปืนมันสองอันเลยมึงดูดิมันมันประจัน
เหี้ยแม่ง แม่เหี้ยอะไรเนี่ยสัส
ดูมันประจันหน้ากันเลยแบบอู
แบบอย่างเฮี้ยเลย
โอ้สปอนโคตรเหี้ย
้
เจ๊เจ๊โชว์สเต็ป
ไปเจ็บไป
สองตัวเจ๊เจ๊
ผ่านละ
เฮ้ย
ได้ได้
ยุขนาดนั้นเลย
ฟิล์มเล
เฮ้ยเตะบอลมาด้วย
เอ๊ะ เดี๋ยวเตะบอลมา
โตไปดูแล้ววะ
ก็ค่อยๆไปรอรอมันหันไม่เสียงอะไรวะ
เสียงน้ำอ่ะ
เสียงน้ำเสียงเสียงน้ำเสียงน้ำ
เอามาได้ปะมึงอ่ะ
ก่อน
เหลือใคร
ไอ้แปม
มาแล้วมาแล้วสเต็ปสเต็ป
เหล็กอันขนาดยักษ์
ตอนนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย อย่างมืดเลยว่ะ
ไว้เป็นว่า อ๋อ
เดี๋ยวกูถือเองก็ได้มา
สวัสดีครับ
กูเต็มแล้วอ่ะ
ตอนเข้าไม่เท่าไหร่ตอนกลับในอีกเรื่อง
กูเต็มแล้ว
เชี่ย กูกระโดดไม่ได้ละ แต่กระโดดได้กระโดด
เสียงเสียงมันแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
ใครกระโดดได้กระโดดเลยของแน่นมาก
เอ้ย
อ่ะ
ทางไหนทางนี้ปะ ไม่เอ็กปิดเลยนะ
ไม่ใช่ทางนี้มาแล้วเพื่อน
อืมเอาไงเดี๋ยวเราต้องกลับวะยังไงก็ต้องกลับวะ
กันดำมาแล้ว
ไอ้พวกเรากลับกันเถอะ มินซังไอมอนเนี่ยกันดั้มดาวพุธมึงอะ
นั่นมัน เชี่ย
เออ
โอ้
แล้วตัว
โอ้
ต้น
โอ้
แก้วสิ่งที่
เกมเมนเฮีย
ทำอะไรได้มันแบบว่ามันจะโจมตีเรายังไง
เดี๋ยวมึงรู้เลย
จะสแกนเราให้เจอก่อน
ไว้มันเจอมึงก่อน
หลังกูเหมือนกูจะโดนละอันติ
เจอไปเจอ
ยังยัง ยังยังยังมันยังไม่เจอเว้ย แปมโดนแล้วแปมโดนแล้วเอ้ย
กำลัง
กูโดนแล้วโอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยต้องมีคนตาย
โอ้ย อ่า ไอ้เชียกระโดดกลับหาแม่มึงอะ
ต้องมีคนตาย
รอดไอ้สัส
เออทางนู้นทางนู้น
ต้องมีคนตายเรียบร้อยใคร
ฟัก
อุ้ย
ยังอยู่ในสงครามโลก เรียบร้อยมีคนโดนจับ ต้องมีคนตายต้องมีคนตาย
อาอูอาเลซ่า
ใครตายครับเนี่ย
ตัวอะไรข้างหลังล่ะ วิ่งแล้ว
<laughs> ดูดิ ดูระดับอันติเมทดิ <laughs>
ไม่เก็บกูไว้
อ้าวไอ้แปม
เหี้ยตัวลอย
ไปกันหมดเลย
เหี้ยอยากเป๊ะเลย
กันดั้ม กันดั้มจะได้
เฮ้ย
แม่งมีฉลามมา
อันนี้
ด่าโคตรเหี้ยไอ้สัส
ด้วยไอ้สัตว์
ไอ้กระดำกระดำนี่มอดป่ะหรือว่าตัวมัน
ไม่ของของเกมนี่แหละ
ตัวตัว
ของด่านนะของด่านนะ
แต่มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ด่านเป็นอย่างนั้นแหละมันต้องจับก่อนห้าโมงมั้ยรู้สึก
ใช่ด่านนี้มันเยอะมาก
ไอ้เชี่ย
เป็นเป็นยา ไอ้ตรงนี้กระโดดไปได้นี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้เหรอ
ตรงไหนตรงนี้เหรอกระโดดไปไหนนะ
ไม่รู้อาจจะมีของหรือเปล่า ผมไม่ไปหมดเลยสัก
เอ้ยมึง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  ไฟฉายแบตหมดอ่ะ
โอ้เฮียตัวเฮียเลยนะเพื่อนเพื่อนไปมองมันอยู่เพื่อน เพื่อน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 
โอ้อย่าอย่ามองอย่ามองอย่ามอง เชี่ยมึงแล้วไฟฉายกูหมด
หายแล้ว